ก็จากคลิปที่แล้วนะครับนะผมได้ทำการลงคลิปล่าค่าหัวด้วยดาบ Tushita ไปครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอน combo ดาบ Tushita นะครับนะดาบที่ค่อนข้างที่จะเกรียนมากๆเลยนะครับนะเป็นดาบที่ผมจะเอามาสอน combo ในคลิปนี้นะครับนะเกิดใครยังไม่ไปดูคลิปที่ผมล่าค่าหัวดาบ Tushita ก็ไปย้อนไปดูได้เลยนะครับผมนะก็ก่อนรับชมนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ขอคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็คนละ1ติดตามนะครับนะจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้มและนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกันหากสนใจนะลิงก์ใต้คลิปเลยโอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะอยู่ผม Shiro Kung นะครับผมนะหรือว่าชิโรเองนะครับสวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits แล้วก็สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับนะเหมือนเดิมนะครับเราจะมาสอน combo ดาบ Tushita นะครับนะเราอยู่กับพี่เจมส์นะครับสวัสดีพี่เจมส์ครับผม
สวัสดีครับผม
โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่เจมส์มาเป็นคนทดลองนะครับโดน combo นะซึ่งวันนี้เนี่ยจะไม่มีพี่เจมส์เนี่ย combo ให้ดูนะครับนะซึ่งวันนี้ผมจะ combo pure ๆให้ดูเลยนะครับนะซึ่งผมจะใช้หมัด Superhuman นะครับนะสลับกับ Electric Claw นะครับผมนะหรือว่า Electro V2 นะครับนะ combo กับดาบ Tushita นะครับนะแล้วก็ใช้กับผลหนวดดำคาบูชะนะครับผมนะใช้4อย่างนี้นะครับนะส่วนหมัดก็เพิ่มมาอีก Electric ก็เป็น5นะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวให้ อธิบายวิธีเล่นพื้นฐานนะครับนะดาบ Tushita นะครับนะมัน ทุก skill เนี่ยมันถามว่ามันเจาะไอ้นี่ได้ไหมมันเจาะหางอย่างเกมมันเจาะได้นะครับผมนะคือถ้าแบบยังไงนะถ้าไม่รู้จังหวะจริงคือโดนเจาะเลยนะครับผมนะเดี๋ยวให้พี่เจมลองดูนะ พี่เจม skill Z หน่อย เนี่ยถ้าเกิดแบบเปิดแบบยังไงอะเปิดผิดเนี่ยนะครับนะมันสามารถแบบ โดนเรียบร้อยได้เลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดแบบว่า เราเปิดแบบถูกจังหวะจริงมันจะหลบได้นะครับเดี๋ยวพี่เจมลองใหม่นะครับผม ต้องประมาณนี้นะครับนะถึงจะหลบได้ นะครับผมนะเพราะว่า มัน ถ้าเราเปิดผิดจริงๆมันจะหลบไม่ได้เลยนะครับนะก็ค่อนข้างที่จะเกียร์เหมือนกันนะดาบ Tushita นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดู combo เต็มๆนะครับนะว่ามันมี combo อะไรบ้างสำหรับเจ้าดาบนี้นะครับผมโอเค เลือกเท่าไหร่ครับ
3,100
3,100นะครับนะอันนี้เป็น combo แบบไม่ได้ใช้คาบูชะนะครับนะมีประมาณนี้นะครับ combo แรกนะครับผม
3,387
โอเคครับผมประมาณนี้ก็เหมือนอันแรกเลยนะครับนะเหมือนอันแรกเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับแต่เพียงแค่ใช้คาบูชะเข้ามานะครับผม
1439
โอเคครับผมอันนี้ combo นี้เกือบตายครับผมนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราเอาไปลองกับ ค่าหัวที่แบบประมาณ2.5 ล้านแบบอีกฝ่าย2.5 ล้านเรา2.5 ล้านเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะตายไปนะแต่ถ้าเกิดแบบค่าหัว20 ล้านมันจะ เหมือนมันจะถึกขึ้นนะครับแล้วมันจะดูไม่ได้ว่ามัน one shot จริงหรือเปล่านะครับนะก็ต้องขออภัยด้วยนะก็เกิดใครที่ค่าหัว2.5 ล้านเนี่ย เราเท่ากันนะครับนะแบบมีเพื่อนนะก็ไปลองกันดูได้นะครับผม
เหลือ1450
อ๋อ1,450โอเคครับผมถือว่าแรงอยู่นะครับ combo นี้ใช้ได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวต่อไปจะเป็นหมัด Electric Claw กับ Tushita นะครับนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ skill Z ไม่รู้ โดนหรือเปล่าน่าจะโดนนะครับแต่ว่า skill X ผมไม่แน่ใจว่าโดนไหมนะครับ skill Z เมื่อกี้ก็น่าจะโดนอยู่นะครับผมนะมันเป็น combo ที่ ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ยากอยู่เหมือนกันนะสำหรับไอ้เจ้า Electric Claw กับ Tushita นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปดู combo ต่อไปกันนะครับ ไม่ได้โอเคประมาณนี้พอนะครับ skill Z มันไปต่อไม่ได้ละนะครับก็ Electric Claw กับ Tushita ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะโอเค นะครับถ้ามันมีมากกว่านี้ก็สามารถบอก เม้นใต้ล่างคลิปเพิ่มได้เลยนะครับนะไม่ว่ากันนะครับผมนะโอเคนะครับก็ มีประมาณนี้สำหรับ combo Tushita นะครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ารับชมนะครับผมนะถ้าชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เจมากๆเลยครับนะที่มาให้ผมทดลอง combo นะครับผม
ครับผม
โอเคก็ประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูที่ผมเล่น Tushita ล่าค่าหัวก็ไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับนะแต่ว่าคลิปที่แล้วผมเล่นแต่ Electric Core นะครับนะลืมเปลี่ยนเป็น Super Human นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะทุกคน ก็ถ้าชอบใจไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผมนะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะก็ขอบคุณ 60,000 sub ไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายนะครับผม